อันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องคืออ่ะแล้วเราไปแบบเนี้ยคนก็ถามว่าเฮ้ยแล้วเราไปเนี่ย
อืม
ทีมชาติอย่างเงี้ย มันมัน มันมีผลเรื่องคะนงคะแนนฟีฟ่าไหมมันเป็นยังไง
ก็ไม่รู้เลยอะ
ก็นี่ไง ก็เอากฎฟีฟ่ามาให้ดูเขาก็บอกว่าแมตช์ที่จะถูกนับว่าเป็น tier หนึ่งหรือว่าเป็นเกมการแข่งขันนานาชาติเนี่ยต้องเป็นทีมชาติชุดใหญ่ชุด
อ่า
A ทั้งสองทีม
อืม
แล้วก็ทั้งสองทีมต้องเป็นทีมชาติที่รับรองจากสมาคมฟุตบอลของชาตินั้นๆ
อ่า
อ่าแล้วก็สมาพันธ์ระดับทวีปของบ้านเราก็คือ เอ เอฟ ซี
อ่า
อ่าแล้วก็ฟีฟ่าทำความเห็นชอบ
อ่า
ทำตามข้อบังคับเสร็จปุ๊บเนี่ยหมายความว่าทั้งสองทีมเนี่ยต้องเป็นตัวแทนระดับสูงที่สุดใช่ไหมก็คือเกรด A นั่นแหละ แล้วคราวนี้จุดสำคัญคือถ้าทีมชาติใดทีมชาติหนึ่งเนี่ย ไม่สามารถส่งทีมไปแข่งได้ที่เป็นเกรด A เนี่ย สมาคมของทีมชาติชุดนั้นเนี่ยสามารถจัดทีมเฉพาะกิจไปเล่นได้
อืม
สามารถทำได้แต่ต้องเป็นทีมชาติที่รับรองจากสมาคมฟุตบอล อ่าว่านี่คือทีมชาติชุดใหญ่
อืม
ต้องรับรองรวมถึงผ่านการรับรองของ เอ เอฟ ซี แล้วก็ฟีฟ่า อ่าซึ่งอันเนี้ย มันถึงจะชัดเจนว่าเป็นเกมระดับชาติ tier หนึ่งโดยสมบูรณ์ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถามว่าของเราล่ะโฟกัสมาเจอจอร์เจียเอสโตเนียเป็นยังไงกับผู้เล่นชุดนี้ ขาดตัวหลักไปหลายคนไม่ต้องโกหกกันแต่หากพิจารณาตามเงื่อนไขฟีฟ่าก็ยังเป็น
อืม
tier หนึ่งอยู่ครับ แต่เราแค่จะเสียประโยชน์ใช่ไหมจากการที่เราจะลองทีมอะไรเงี้ย
อืม
อันนั้นสำคัญแล้วก็ฝั่งเขาด้วยฝั่งเขาเขาเขาอยากเจอเกมคุณภาพ
อืม
ถูกไหมล่ะแต่ถ้าเราเอาตัวที่มันยังไม่ได้ดีพอ
โอ้ใช่
เขาก็จะไม่ได้อะไรเราก็จะไม่ได้อะไรเหมือนกัน ซึ่งทั้งสองทีมยืนยันเอกสารไปแล้วว่านี่คือทีมชุด A
อืม
มันทำได้มันทำได้นะครับมันทำได้ คือฟีฟ่าคงมองว่าอะไรไหม
มันทำได้
ฟีฟ่าคงมองว่า ก็ในเมื่อคุณส่งชุดไม่ดีที่สุดไปแล้วคุณยังจะยืนยันชุด A ก็เรื่องของคุณเพราะคุณก็เสียคะแนนไป
เออ
อืม
คุณก็เสียคะแนนไปฟรีๆแล้วกันไอชาติอีกฝั่งหนึ่งตัวดีกว่าเขาก็มีโอกาสชนะคุณมากกว่าเขาคงคิดอย่างนั้น นะครับอ่าเพราะนี้มันต้องรับรองทั้งหมดเลย ถึงจะจบดังนั้นว่าชุดไหนเนี่ย ของไทยเองก็คือเป็นผู้เล่น tier หนึ่งหมดแล้วนะครับ tier หนึ่งหมดแล้วไปชุดนี้ ก็จะเห็นภาพมากขึ้นเนี่ยถ้าเราจำได้กรณีทีมชาติญี่ปุ่น ไม่เรียกตัวยุโรปมาเลย อ่านะครับและใช้ผู้เล่นในเจลีกญี่ปุ่นก็เคยมีเหมือนกันในการแข่งขันฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียตะวันออกตอนนั้นคล้ายๆอาเซียนคัพฝั่งเราอ่ะ
อืม
อ่าแต่ว่าญี่ปุ่นเขาก้าวข้ามอะไรเงี้ยเขาก็เลยส่งผู้เล่นที่ไม่เอาไม่เอาตัวยุโรปมาซึ่งนั้นน่ะ
อืม
มันมันชัดเจนว่าแนวทางมัน มันก้าวข้ามไปแล้วมันไม่ต้องมาลุ้นอะไรกับตรงนี้มันไประดับโลกแล้ว ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าให้ญี่ปุ่นชุดนี้เป็น tier หนึ่งแล้วเขาก็เคยแพ้ด้วยนะในระดับเอเชียตะวันออกอะไรเงี้ย เขาก็แพ้แต่เขายอมรับเป็น tier หนึ่งยอมเสียคะแนนอะว่างั้นเถอะแต่เขาไม่ได้แพ้บ่อยหรอกเพราะว่าถ้ามาตรฐานตัวเจลีกยังแพ้พวกนั้นอยู่คุณก็ขึ้นไปเล่นยุโรปไม่ได้
อืม ใช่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 
คุณก็ไปติดทีมชาติไม่ได้ฉะนั้นพวกนี้มันก็เอานะครับเอาอยู่แล้วแล้วมันมีโผมี squad ผู้เล่นที่มันกว้างไงนะครับ แต่ซึ่งเกมการแข่งขันเนี่ยถามว่า เป็นไปได้ไหมที่จะถูกลดมาเป็น tier สองในกรณีของทีมชาติชุดใหญ่กับทีมเฉพาะกิจเจอกันนะครับเขาบอกว่า
อืม
มันเป็นไปได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าสมาคมฟุตบอลของชาตินั้นไม่รับรอง ถึงจะเป็น tier สอง เข้าใจความหมายผมไหม
สมาคมของชาตินั้น
ไม่รับรอง
อ่าไม่รับรองเข้าใจไหม
ๆไม่รับรองว่าเป็นชุดใหญ่แหละ
ใช่
ก็สมมุตินะหากไทยไปเตะกับจอร์เจียเนี่ยง่ายๆ
อ่า
แล้วเกิดอุบัติเหตุ นักเตะจอร์เจียเนี่ย สมมุตินะท้องเสียทั้งทีมมาเลย อ่าแล้วก็ต้องให้นักเตะในลีกที่เหลือเนี่ยมาเล่นแต่กลัวว่าทีมจะแพ้
อืม
ทำให้อันดับโลกตัวเองลดลงก็ประกาศว่าไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่
อืม
แมตช์กระชับมินิก็ถูกลดมาเป็น tier สองก็จะเสียประโยชน์ กับกับทีมไทยไป นะครับก็สบายใจแล้วว่ายังไงเป็น tier หนึ่งแน่เพราะมันรับรองจากเอกสารไป
อืม
รับรองจากเอกสารไปแต่ในความที่เปรียบเสียเปรียบเราเห็นภาพกันอยู่ว่าภาพประกบกันเนี่ยมันใช่ไหมล่ะภาพฝั่งซ้ายของเราอะ
อืม
ตัวมันใช่ไหมล่ะ ถ้าได้ใช่ปุ๊บมันเจอจะได้วัดคุณภาพว่าเราเป็นยังไงแต่ตอนนี้เราวัดตรงนั้นน่าจะยาก น่าจะยาก นะครับ ก็ถ้าเป็น tier สองเคยมีเคสเหมือนกันตอนนั้นคือเบลารุส เบลารุสมาอุ่นคิงส์คัพกับเรา เสียเงินจ้างมาโอ้หลายตังค์น่าจะประมาณ แปดเก้า ล้านได้จำได้เลย
ส่งชุดเล็กเลย
สุดท้ายเนี่ย ส่ง tier สองมา โอ้นี่แสบสันมาก
อืม
นะครับส่ง tier สองมาเกมนั้นเราก็เลยไม่ได้คะแนนเป็น tier หนึ่ง เออเพราะว่าสมาคมเขาไม่เซ็นรับรองมา ก็ต้องกลายเป็น tier สอง
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้ คือตอนนั้นมันก็คงเปลี่ยนไม่ทันอ่ะถ้าเรารู้เป็น tier สองแล้วคงไม่อยากเอามา เพราะคะแนนอุ่นอุ่นเราก็ไม่ได้
สมาคมเขาไม่เซ็นรับรองว่าเป็นชุดใหญ่
ใช่มันทำได้กันก็วิธีการคือมันก็มีช่องคือช่องว่างมันมีเสมอไงพี่เบสทุกอย่างอยู่ว่าจะทำยังไงเพราะว่า มันเสียประโยชน์ถูกไหม เออมันเสียประโยชน์อ่ะก็ก็ไม่ก็ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องเซ็นก็ได้โอ้สมัยก่อนก็เยอะนะครับแต่ว่าเรื่องกฎ tier สองเนี่ยนี่คอมเมนต์ล่าสุดจาก Human Cell เนี่ยบอก Kings Cup แต่ก่อน เยอะ tier สองมันเพิ่งมามันเพิ่งมามีกันนะไอ้เรื่องการคิดคะแนนอันดับโลกเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนมันมันไม่สมัยก่อนเนี่ยมันมันไม่มี
อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่
มันเพิ่งมามีตอนหลังสมัยพี่โยงก็
ไม่มีไม่มี
มันมีจัดมาผมจำไม่ได้รู้สึกจะเป็นตั้งแต่ปีขออนุญาตนะจำไม่ได้ปีเก้าสามหรือเก้าแปดที่เริ่มมีจัด FIFA Ranking อ่ะแล้วแบบมันต้องจัดแบ่งแข่งขันแบบเนี้ย
ผมเมื่อก่อนเราไม่ได้อุ่นตามปฏิทินฟีฟ่า
เราไม่ได้อุ่นตามไปทิน นะครับ
อุ่นตามอำเภอใจ
ใช่
อืม
<laughs>
ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับเอ้ยคะแนนฟีฟ่าลืมเลย
อืม
อ่า
เรื่องนี้คะแนนฟีฟ่าอุ่นนะครับก็พอเป็น tier หนึ่งปั๊บเดี๋ยวต่อเนื่องกับตัวเมื่อกี้นะ ก็ดูคะแนนกันหน่อย ทำไว้ให้ดูแล้วจะได้เห็นเลยว่าสองนัดนี้เราจะจะได้กี่แต้ม นี่ อุ่น จอร์เจียเกมแรกอันดับเจ็ดสิบเก้าของโลกเราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ
อืม
คะแนน ของเราตามอยู่ก็ก็พอสมควรนะก็น่าจะประมาณร้อยกว่าแต้มได้เนาะ
อ่า
ร้อยกว่าแต้มได้ถ้าเราชนะนะครับดูฝั่งขวาบวก หกจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน
อืม
อืมก็บวกค่อนข้างเยอะแหละแต่ถ้าเกิดคุณจะเจอบวกถึงประมาณ เกือบสิบแต้มนะนู่นเลยคุณต้องไปเจอ top ห้าสิบของโลกมันจะมีคะแนนบวกคุณแล้ว ถ้าเสมอเนี่ย เราจะบวก หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ขณะที่เสมอในจอร์เจียจะลบไป หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะทีมอันดับโลกสูงกว่าเสมอจะลบ
อืม
อ่าจะลบแต่ถ้าเกิดเราแพ้นะครับเราจะลดอ่า ลดไป สามจุดแปดเก้า เขาชนะเราเขาได้เพิ่ม เขาได้เพิ่มแค่ สามจุดแปดเก้า เอง
ออสเตรียอันดับที่เจ็ดสิบเก้าอ่ะ
เพราะว่าอะไรป่ะก็คุณชนะ ranking ที่ที่ต่ำกว่าอยู่
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ต่ำกว่า
แล้วไง
เข้าใจเข้าใจ
ใช่
แต่ถ้าคุณไปเจออุ่นเครื่องกับทีมชนะ ranking เหนือกว่าคุณได้คะแนนเยอะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคุณจะไปหาอุ่นกับทีมระดับ top ร้อยตอนเนี้ย คุณทำได้แต่คุณจะข้ามไปอุ่น top ห้าสิบของโลกอะ top ห้าสิบมันก็ไม่อยากมาอุ่นตรงนี้หรอก
อืม
โอ้โห
เพราะว่าอุ่น อุ่นอุ่นอุ่นแพ้หรือเสมอมันเสียอย่างเดียวแล้วเอาจริงเขามองในการพัฒนาไปแล้วเขาต้องไปอุ่นกับพวกกลุ่มเดียวกันอีกหนึ่งเกมครับพอไปเจอระดับโลกที่
ใช่
เอสโตเนีย
อ่อนกว่าเราเอสโตเนียร้อยร้อยสิบห้าของโลก
เฮ้ยเอสโตเนียมันออกมาเราเหรอ
อ่อนกว่าสิ
เอสโตเนียนะ
เออ
จริงเหรอวะ เอสโตเนียไปบอลยุโรปไม่ใช่เหรอ
เอ้า อ่ะทำไมยุโรปอ่ะยุโรปแล้วยุโรปมีระดับระดับเกรด
ไม่มันรอบสุดท้ายนะเอสโตเนีย
เอสโตเนียอะไร
อันนั้นมันนี่เปล่า
ลิทัวเนีย
ยูฟ่าเออนั่นลิทัวเนีย
ไม่เกี่ยว
บอลไอเนี่ยบอล
อันนั้นยูฟ่ายูฟ่าคอมเพทีฟ
ไม่เกี่ยว
อ่าไม่เป็นไร
เอสโตเนียไม่ถึงเอสโตเนียไม่ถึง
ใครดังเอสโตเนียเนี่ย
อ่ะฮันดิเยไงเฮลี่ฮันดิเยอ่ะเมืองทองอ่ะ
เฮ้ยทำไมเล่นนี่นี่ไปไปมันเล่นมา
ติดดิ
เอาแค้นแล้วมึงเมืองทองไม่ได้เล่น
โอ้
เอางานนี้นะเว้ยเอ้ย
เนี่ยก็
โอ้ร้อยสิบห้าเลยเหรอ
ดูคะแนนแต่ว่าถ้าชนะเอสโตเนียเนี่ยก็บวก สี่จุดเก้าหนึ่ง
เอ้า
นะ
ทำไมเรา เราบวก
ทำไมอ่ะ
เยอะกว่าชนะจอร์เจีย
ไม่ใช่ชนะจอร์เจียหกกว่า
อยู่น้อยกว่า
โอ้กว่า
อ่า กินกินล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้เสมอนี่โอ้เสมอนี่ลดเหรอ
เอาเสมอเอาเสมอลดก็ผมบอกไปแล้วไงว่า
แต่เรา ranking เขา
โอ้โหตายแล้ว
เจออันดับโลกน้อยกว่า
เรา ranking เขาดีกว่าเขา
อ่าแต่ลดไป ศูนย์จุดศูนย์เก้า ถ้าเกมเนี้ยที่ผมบอกไงถ้าเจอเอสโตเนียเนี่ยน่าใช้ชุดนี้เล่นถ้าจะลองอะไรใหม่แต่ว่าจริงๆมันไม่สมควรหรอกอ่า
เออ
แล้วก็แพ้ เอสโตเนียลดไป ห้าจุดศูนย์เก้า นะเพราะ ranking เราสูงกว่าขนาดสูงกว่านิดเดียวไม่กี่อันดับนะลดเยอะเลยบทสรุปชุดนี้นะถ้าเอาตรงๆนะไหนๆคุณจะจัดเป็น tier หนึ่งไปแล้วนะ
อืม
คุณเอา ยู ยี่สิบสามไปเล่นดีกว่า นัดเนี้ย
อ๋อนั่นนี่เหรอ
อ่าแต่แต่อันนี้ขออนุญาตนะพูดประชดเพราะว่าสุดท้ายอ่ะคุณส่งชุดไหนไปอ่ะคุณต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้เขาด้วย
อืม อืม
สำคัญที่สุดถูกไหม
เอสโตเนียนี่ดังสุดเอทีเไม่มีคนเลยเหรอ
อันนี้เยแล้วก็ใครนะ
ไม่รู้จัก
จำไม่ได้เออคือเอาที่คนที่พอรู้จักกันแหละอันนี้เยแหละ
เหรอ
จอร์เจียรู้จักคนเดียวเลย
จอร์เจียมีสองตัวแต่ว่าก็รู้จักเออควิชาคาราชิเลีย
โอ้จอร์เจียมันคงดีแหละเพราะเพราะเพราะเจ็ดสิบกว่าใช่ไหมนะ
จอร์เจีย
เออ
อืม อืมนั่นแหละ
เอสโตเนียร้อยสิบห้าอ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ไปเที่ยวยุโรปอะ เมืองเขาสวยอะ
เอาละ
<laughs> อย่างน้อยก็ได้ถ่ายรูปมานะ
เนี่ย เนี่ย เราก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ไงลืมติดตามแล้วกันท่านในแง่ของคนดูนะเอ่อดูดูบอลไทยพันธุ์แท้นะนะพวกเราเราเนี่ยตัวใหม่พวกนี้มันน่าน่าเห็นอยากลองดูกันเป็นเป็นไงทีมชาติ
อ่ะแน่นอนเลย นี่ นี่ถ่ายทอดช่องไหนถ่ายทอดถ่ายทอด
ถ่ายทอดไทยรัฐทีวีแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ใช่ว่ามาพูดตอนท้ายว่าโอ้โหเดี๋ยวคนจะไม่ดูไทยรัฐผมว่าดูเหอะเพราะว่ามันมันมันน่าดูที่ว่าชุดนี้มันจะเป็นไงแล้วผมจะบอกเลยว่ามันต้องพิสูจน์ว่าถ้ามาโน่มีแท็กติกที่มัน
ไอ้ยา ดูสิ อืม
โอเคจริงตัวที่เขาเรียกมาเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์ถูกใจเขาเฮ้ยแต่มันต้องมีวิธีการ
มีสิทธิชนะ
ให้เห็น อืม
อ่ามันต้องเริ่มด้วยต้นด้วยการเขาเรียกว่ามีศิลปะในการประกอบร่าง
ใช่
อืม
อืม
ทำเอาไงสิบเอ็ดคนแรกมันแมทกันอะให้มันเอื้อกัน
โดนแน่เอสโตเนียดูแล้วอะ
เกมสองใช่ไหม
เร็วทั้งนั้น
เออ
เร็วทั้งนั้นเบ๊
แต่จอร์เจียจอร์เจียต้องต้องนี่ก่อน
จอร์เจียเออ
ต้องต้องยันให้อยู่ก่อนตอนนี้สองเกมเนี่ยเขาอาจจะอาจจะไอ้นี่ไหมล่ะ แบ่งแบ่งชุดเล่นปะล่ะ
โอ้โห
อืมไม่ต้องแบ่งแล้ว
มันก็ไม่ได้แล้วนะไม่แบ่งแล้วนะ
คงไม่แบ่งหรอก
อืม
เพราะว่าถ้าแบ่งน่าจะลำบาก
มันมีเวลาพักเยอะเนี่ย
เออ เพราะถ้าเกิดคุณแบ่งเองเนี่ยคุณจะได้ฉายาจากแฟนแฟนคลับว่า Mister Long Team นะ
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่เพราะแบ่งไม่ได้เพราะอะไรหรอก
เออ
หมายหมายถึงอยู่ยาวเหรอลองยาว
เพราะว่า
ไม่ใช่
เพราะ
ลองทีมด้วยเหรอพี่
เพราะอะไรวะเจความสามารถนักเตะมันแบบ มันไม่ใช่ใกล้เคียงกันเหมือนในชุดหลักไง
อืม
เอานี่ก่อนดีกว่าเริ่มจากคุณทำไงไอ้นักฟุตบอลที่มันผสมผสานกันแล้วมันเข้ากันให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
ถูก อืม
ใช่
ได้
ใช่